Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม ว่าในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะ รวมถึงเรื่องทั่วๆไปนะของชาวราศีมีนจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใคร ไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ ในส่วนนี้อาจารย์จะดูไพ่แบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัวนะ อันไหนที่ตรงกับคุณก็รับไว้ อันไหนที่ไม่ตรง มันอาจจะตรงกับคนอื่นที่เป็นชาวราศีมีนเหมือนกันก็ได้เนาะ อืม อาจารย์จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตนะ ให้กับชาวราศีมีนนะคะ ส่วนแรกอาจารย์ขอดูอดีตก่อนนะ ไพ่ในอดีตใบแรกนะคะ The Empress Eight of Wands Knight of Swords Wheel of Fortune Page of Pentacles นะ สำหรับไพ่ในอดีตนั้นของชาวราศีมีนนะคะ ทั้งห้าใบเนี่ยได้ไพ่ Major Arcana ทั้งห้าใบเลยนะ นะ แสดงว่ามันมีเรื่องใหญ่ๆ ใจความที่แบบ อืม เกิดขึ้นกับชาวราศีมีนในช่วงอดีตที่ผ่านมานั่นเองนะคะ มาดูที่ไพ่ใบแรกกัน สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ส่วนมากแล้วผู้หญิงนั้น เอ่อ ไม่ค่อยที่จะอยากที่จะจับได้สักเท่าใด นะ ทำไมน่ะเหรอนะคะ อาจารย์ขอแบ่งเป็นสองกรณีแล้วกันนะคะ สำหรับผู้หญิงชาวราศีมีนก่อนเลยนะ ผู้หญิงชาวราศีมีนรู้ไหมว่าไพ่ใบนี้ก็คือไพ่เมียหลวง ถ้ามีเมียหลวงก็ต้องมีกรณีของเมียน้อยใช่ไหมนะคะ นี่แหละทำไมทุกคนถึงไม่อยากที่จะจับได้ไพ่ใบนี้ แต่ไพ่ใบนี้มีความหมายที่ดีอีกนัยยะหนึ่งก็คือการที่ชาวราศีมีนบางคนแต่งงานไปได้สักพักแล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่จะตั้งครรภ์ไม่รู้เมื่อไหร่จะมีลูก ลูกจะมาสักทีอะไรเงี้ย คุณมีโอกาสว่าคุณจะมีการตั้งครรภ์นะในช่วงอดีตที่ผ่านมานะ เพราะว่าไพ่มันเป็นไพ่ในอดีตเนาะ อืม ในเสียมีดีนะคะ ข้อเสียก็อาจจะเป็นแบบว่าคุณอยู่ในฐานะของเมียยืนหนึ่งหรือว่าเมียหลวงนั่นเองนะคะ แต่มันก็จะมีกรณีของเมียน้อยเกิดขึ้นนั่นเองนะ คุณมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณนะ รู้สึกว่าถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งนี้ได้โดยที่ไม่เอะอะโวยวายไม่อะไรเงี้ย คุณมีทุกอย่างนะคะ เขาให้คุณเป็นเมียยืนหนึ่ง เป็นคนที่คุมทรัพย์สิน แล้วก็ดูแลลูกๆ แล้วก็ความเรียบร้อยของบ้านอะไรประมาณนี้นะ เหมือนอารมณ์ประมาณว่าคุณหญิงคุณนายนะ นะคะ เหมือนนั่งชี้นิ้วสั่งอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่จิตใจดีงามนะคะ อืม โอบอ้อมอารีนะคะ นี่คือลักษณะ ของบุคลิกอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมีนผู้หญิงเนาะ กรณีที่สองก็คือผู้ชายชาวราศีมีนนะ ผู้ชายชาวราศีมีนนั้นบางคนอาจจะมีเมียหลวงอยู่แล้ว หรือว่าเมียยืนหนึ่งในใจของตัวเองอยู่แล้วนะ บางคนอาจจะมีเมียน้อยอีกอะไรประมาณนี้นะคะ แต่รู้สึกว่าผู้ชายชาวราศีมีนนั้นจะยกให้เมียยืนหนึ่งนั้นดูแลความเรียบร้อยในบ้านดูแลลูกดูแลทุกอย่าง ให้เงินนะคะ ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่บนบัลลังก์แล้วก็สุขสบายเลยอะไรอย่างนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะมีบ้านเล็กบ้านน้อยก็ตาม นะคะ อืม แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่จิตใจดีนะ ช่วยเหลือโอบอ้อมอารีสามีเป็นอย่างดีนะคะ เป็นแม่ที่ดีของลูกนั่นเองนะคะ คือมีความเป็นแม่สูงนะ สำหรับไพ่ใบนี้นั่นเองนะคะ อืม ต่อมานะคะเป็น Eight of Wands สำหรับไพ่ Eight of Wands นะคะ นั่นหมายความว่าชาวราศีมีนในช่วงอดีตนั้นนะคะ อาจารย์รู้สึกได้ว่าคุณได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณ โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานนะคะ การทำงานบางคนอาจจะมีการเริ่มต้นทำงานใหม่หรือสมัครงานใหม่นะคะ อ่า แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตนั้นมีอะไรท้าทายหรือมีอะไรให้ทำเนี่ยเยอะนะคะ และไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าชาวราศีมีนไม่น้อยนะคะ ที่ เอ่อเรียนหนังสือเก่งมากนะคะ หรือกำลังเรียนอยู่ในระดับแบบมหาลัยท็อปสิบ สิบ สิบนะคะ ของ เอ่อ top top ของมหาลัยมหา ลัยของระดับ ประเทศไทยเลยนะคะ แล้วอาจารย์รู้สึกว่าบางคนนี่เรียนเก่งถึงระดับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลยนะ จุฬาธรรมศาสตร์เกษตร อะไรอย่างเงี้ย มหิดลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ top top เลยนะของประเทศไทยนะ อืม เป็นคนที่เรียนเก่งมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เอาใจใส่ในการเรียนเป็นอย่างดีด้วยเช่นเดียวกัน นะ ต่อมาไพ่ในอดีตใบต่อมาก็คือ Knight of Swords สำหรับไพ่ Knight of Swords นะคะ รู้สึกว่าคุณนั้นเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้น คุณเป็นนักอุดมการณ์นะ และก็มีอุดมการณ์ในใจหรือมีคติประจำใจในการต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรค ในทุกช่วงชีวิตของคุณนะ นี่คือชาวราศีมีนในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะ เอ่อ บางทีเนี่ยถ้าจะให้ใครมาเปลี่ยนอุดมการณ์ของชาวราศีมีนนี่ไม่ได้นะ เพราะว่าชาวราศีมีนเป็นคนที่มีอุดมการณ์ นะคะ มีจุดยืนชัดเจนนะในการที่จะต่อสู้ฟันฝ่าไม่ว่าจะในเรื่องของการทำงานคุณก็จะทำให้สำเร็จนะ ในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันนะคะ รู้สึกได้ว่าในอดีตที่ผ่านมานั้นออกอาการมีความรู้สึกว่าพ่อแง่แม่งอนนะคะ คนนึงงอน คนนึงมาง้ออะไรประมาณนี้ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะคะ บางคนนี่อาจจะมีการขาดหายการติดต่อกันมาสักระยะเวลาหนึ่งนะ อาจจะคุยกันในฐานะคนคุย หรือฐานะของเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้นะคะ จะรู้สึกได้ว่าจะมีการติดต่อสื่อสารกันนะ บางทีก็รอให้แบบถ้าเธอไม่ทักฉันมา ฉันก็จะไม่ทักคุณอะไรเงี้ย ก็จะมีอีกฝ่ายหนึ่งนั้นพยายามที่จะทักมาอีกฝ่ายหนึ่งตลอดอะไรแบบนี้นะคะ มันเป็นการติดต่อสื่อสารกลับมาอย่างกระชับและก็รวดเร็วนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Wheel of Fortune ไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา หรือว่ากงล้อแห่งโชคนั่นเองนะคะ รู้สึกได้ว่าชาวราศีมีนนั้นมีโชคนะคะ โชคชะตานำมาให้ได้เจอกับชาวราศีพิจิก ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีพฤษภ และก็ชาวราศีกุม ทั้งสี่ราศีนี้รู้สึกว่าจะเด่นๆมากๆนะคะ รู้สึกว่าชาวราศีมีนนั้นเคยคบหากับทั้งสี่ราศีที่อาจารย์กล่าวมาแล้วด้วยนะ นะคะอืม เหมือน เหมือนกรรมหนุนนำหรือโชคชะตาหนุนนำให้คุณได้มาพบเจอกันแล้วก็คบหากันในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ แล้วมันมีดวงที่เกื้อหนุนกันนะ ส่งเสริมกันในเรื่องของหน้าที่การงานส่งเสริมกันในเรื่องของความรักอะไรแบบนี้นะคะ แล้วชาวราศีมีนบางคนนี่อาจจะมีอาการเจ็บป่วยหรือไม่ค่อยสบายนะคะ ก็หายดีแล้วนะ ไพ่ใบนี้มาบอกว่าถ้าใครเจ็บป่วยหรือไม่สบายนี่ คุณหายดีแล้วนะคะ แล้วก็ร่างกายแข็งแรงพร้อมที่จะมีโชค เขาเรียกว่าทุกขลาภหลังจากที่คุณทุกข์ แล้วคุณก็จะได้โชคอะไรประมาณนี้สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Page of Pentacles สำหรับไพ่ Page of Pentacles อาจารย์รู้สึกว่า ชาวราศีมีนนั้นถ้ามีลูกหรือว่าบุตรเนี่ย คุณจะได้ลูกเป็นเทพบุตรเลยนะเนี่ย อืม เป็น เป็นลูกที่แบบประเสริฐนะนะคะ รู้จักคุณค่าของเงินด้วยนะ เด็กคนนี้นะคะ ว่างอนว่านอนสอนง่ายนะคะ รู้จักเก็บหอมรอมริบเงินนะคะ แล้วก็มีหัวการค้าด้วยนะสำหรับเด็กคนนี้นะคะ หรือว่าลูกของชาวราศี มีนนะคะ หรืออาจจะเป็นลูกน้องด้วยเช่นเดียวกันนะ อืม เป็นเด็กที่ประมาณว่าต่างจังหวัดแล้วก็ไปทำงานที่กรุงเทพอะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตนเอง อะไรประมาณนั้นนะคะ อืม สำหรับไพ่เด็ก ต่อมานะคะ อาจารย์ขอดูในส่วนของปัจจุบันนะคะ ของชาวราศีมีนนะคะ ว่าปัจจุบันนั้นคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Eight of Pentacles The Empress Judgment Eight of Swords และก็ห้า ดาบนะคะ สำหรับไพ่ในปัจจุบันนี้นะคะของชาวราศีมีนนั้นนะคะมีไพ่ดีคือขึ้นมาเป็นไพ่ใบแรกเลยนะคะ ก็คือไพ่ Eight of Pentacles ไพ่ใบนี้คือถ้าเป็นเพชรก็เป็นเพชรแท้ถ้าเป็นทองก็เป็นทองแท้นะขายของแท้เท่านั้นนะคะไม่ขายของปลอมอารมณ์ประมาณนั้นถ้าได้สิ่งของหรือ อะไรมาก็จะได้ของจริงนะไม่ใช่ของก๊อปเกรด เอ ไม่ใช่ของก๊อปปี้ นะอะไรประมาณนั้นนะคะรู้สึกได้ว่าชาวราศีมีนในช่วงปัจจุบันนี้จะได้ของขวัญที่ถูกใจนะ หรือสิ่งที่คุณหมายตาไว้แล้วโอ้อยากได้จังเลยอะไรเงี้ยคุณจะได้ของขวัญที่ถูกใจและก็มีเกณฑ์ว่าชาวราศีมีนนั้นจะ ได้เงินมาก้อนหนึ่ง นะ เงินก้อนนี้อาจจะได้มาจากการเสี่ยงโชคหรืออาจจะได้โชคได้ลาภมาก็ได้นะคะอาจบางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งได้นะเนี่ยนะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่ที่แบบอืม โชคดีมากนะคะถ้าใครได้หนึ่งเหรียญนั่นเองนะเลขหนึ่งมันก็ดีอยู่แล้วแถมมาได้หนึ่งเหรียญอีกทองแท้เพชรแท้อีกนั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสนะคะ แล้วในอีกกรณีหนึ่งอาจจะมีกรณีของ มีเงินแบบ จากลูกหนี้นะคะบางทีคุณอาจจะทวงเช้าทวงเย็นแต่ก่อนนั้นทวงไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย มันมีเกณฑ์ว่าลูกหนี้จะมาใช้หนี้คุณโดยกระทันหันหรือ มาใช้หนี้จนทำให้ตัวคุณนั้นพึงพอใจเหมือนกับได้รับของขวัญที่ถูกใจนั่นเองเนาะ อืม ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Empress ไพ่ The Empress นะ นั่นหมายความว่าชาวราศีมีนในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายนะอาจารย์พูดในกรณีของผู้ชายก่อน ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นกรณีของนาลีอุปถัมภ์นะคะมีความใกล้ชิดกับคุณแม่หรือมีความแบบ เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรผูกพันกับคุณแม่เป็นพิเศษนะคะสำหรับชาวราศีมีนผู้ชายเนาะ มีอะไรก็สามารถไปขอความช่วยเหลือจากแม่หรือว่าอะไรอย่างนี้ได้นะคะเป็นนาลีอุปถัมภ์นั่นเองนะคะรวมไปถึงผู้ชายชาวราศีมีนจะได้ภรรยาที่เป็นมีความเป็นแม่สูงเขามีความเอื้ออารีเอื้ออาทรให้กับคุณนะคะอืมแล้วเธอเป็นคนที่รักสวยรักงามนะบางคนนี่ทำอาชีพเกี่ยวกับความสวยความงามสปาเล็บ ทำผมซาลอนอะไรอย่างนี้นะคะในกรณีของผู้หญิงชาวราศี มีนนั้นนะคะ อ๋ออาจารย์รู้สึกได้ว่าไพ่ใบนี้คือไพ่เมียหลวงนะนั่นหมายความว่าถ้ามีเมียหลวงก็ต้องมีเมียน้อยใช่ไหมนะคะ คุณอยู่ในตำแหน่งของเมียน้อยนะเออคุณอยู่ในตำแหน่งของเมียหลวงนะคะ เมียหลวงนั้นยืนหนึ่งนะคะดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านดูแลลูกดูแลสามีนะคะ เหมือนนั่งบนแท่นแล้วก็ชี้นิ้วสั่งได้เหมือนอารมณ์ประมาณคุณหญิงคุณนายนะนะคะ บางคนนี่ผู้หญิงชาวราศีมีนเนี่ยแต่งงานมาได้สักพักแล้วก็อยากรู้ว่าตัวเองเมื่อไหร่จะมีลูกสักทีนะคะมีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์นะคะในช่วงปัจจุบันนี้นะถ้าใครรอมานานแล้วโอ้เมื่อไหร่จะมีลูกสักทีเมื่อไหร่จะตั้งครรภ์นะคะมีเกณฑ์นะคะเพราะว่าไพ่ The Empress มีไพ่ของความแบบมีความเป็นแม่สูงนั่นเองเนาะอืม ต่อมานะคะเป็นไพ่ Judgment สำหรับไพ่ Judgment นะคะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีมีนในช่วงปัจจุบันนี้นะคะบางคนนะคะมีการแบบ เอ่อ ที่จะ ตกลงกันนะคะว่าจะมีสถานะเป็นอย่างไร บางคนที่คบกันอยู่ทุกวันนี้ไม่รู้นะว่าตัวเองกับเขานั้น คบกันในฐานะอะไรฐานะเพื่อนฐานะที่ปรึกษา ฐานะคนคุยนะคะทุกวันนี้มีหลายสถานะมากนะคะแต่ว่ามันระบุสถานะไม่ได้แต่คุณสองคนนั้นกำลังที่จะพูดคุยแล้วก็ตกลงกันว่าคุณสองคนนั้นจะอยู่ในสถานะใดมันจะมีความชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ แล้วก็อีกความรักอีกกรณีหนึ่งประมาณว่า อยู่ด้วยกันก่อนแต่งนะมีชาวราศีมีนนั้นหลายๆคู่นั้นอยู่ด้วยกันกับแฟนหรือคนรักก่อนแต่งนะคะศึกษานิสัยใจคอการอยู่ร่วมกันว่าจะอยู่ด้วยกันได้ไหมถ้าแต่งงานกันไปอะไรประมาณนี้นะมีหลายคู่ด้วยกันนะคะอืม ต่อมานะคะเป็นไพ่ Eight of Swords สำหรับไพ่ Eight of Swords นั้นราศีมีนในช่วงปัจจุบันนี้คุณรู้สึกว่าจะมีการต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะนี่คือคติประจำใจของชาวราศีมีนในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ รู้สึกว่าคุณทำอะไรคุณก็จะพยายามทำด้วยตัวของคุณเองนะไม่ยืมจมูกใครมาหายใจนะ นะคะ คุณมีแข้งมีขาคุณมีมือคุณมีกำลังคุณจะทำเองทุกๆอย่างนะคะคือจะมีความสำเร็จด้วยตัวของคุณเองนั่นเองนะในสิ่งที่คุณพยายามทำมาคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะเหมือนดาบเล่มนี้ที่มันมีมงกุฎอยู่บนดาบนั่นเองคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณพยายามทำมาตลอดนะคะมันไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอนเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ห้าดาบ สำหรับไพ่ห้าดาบชาวราศีมีนในช่วงปัจจุบันนี้นะคะบางคนนี่เป็นคนที่มีทิฏฐิ นะคะบางคนทะเลาะกันกับแฟนหรือไม่เข้าใจกับคนรักบางคนก็ชอบประชดประชันกันไปประชดประชันกันมาอะไรอย่างนี้นะคะ หรือถ้าคุณจะทำธุรกิจนะคะมีธุรกิจอะไรเนี่ยก็มักจะมีคู่แข่งตลอดเวลานะสมมุติว่าคุณขายอะไรล่ะ ขายโทรศัพท์ ก็จะมีละแวกนั้นก็จะมีคนขายโทรศัพท์เหมือนกันกับคุณอะไรเงี้ยก็จะมีคู่แข่งตลอดนะในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันจะไปจีบใครก็มีคู่แข่งเช่นเดียวกันนะแต่ชาวราศีมีนนั้นถือไพ่เหนือกว่าคู่แข่ง นะคุณเป็นคนที่มีทิฏฐิเป็นคนที่ ถ้าผิดแล้วตัวเองก็ไม่ค่อยที่จะยอมที่จะขอโทษสักเท่าไหร่นักนะ อืมรู้สึกว่าอีโก้ก็สูงอยู่เหมือนกันนะคะในช่วงปัจจุบันนี้เนาะอืม ต่อมาอาจารย์จะขอดูในส่วนของ เอ่อ อนาคตนะคะว่าชาว ราศีมีนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะในช่วงอนาคตนะ Knight of Pentacles แปดเหรียญ The Fool King of Cups และก็ King of Swords นะคะ สำหรับไพ่ในอนาคตนี้นะคะอาจารย์เปิดได้ไพ่ Knight of Pentacles ซึ่งเป็นไพ่ใบแรกของชาวราศีมีนในช่วงอนาคตนี้นะคะรู้สึกได้ว่าชาวราศีมีนนั้นเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียในการลงทุนนะคะในช่วงนี้อาจจะมีการลงทุนซื้อหุ้นนะคะมีการแลกเปลี่ยนเงินตราหรือมีการเทรนเหรียญนะคะบิตคอยน์หรือว่าเทรนสกุลเงินต่างๆอะไรเงี้ยคุณเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียมากนะชอบที่จะทุ่มไปเลยนะคะเสียก็เสียไปเลยได้ก็ได้ให้มันมากๆอะไรไปเลยอย่างเงี้ยถือว่าเป็นคนที่ใจกล้ามากนะคะในช่วงอนาคตนี้หรือในเดือนเมษาเออในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีนนั่นเองบางคนนี่เป็นถึงระดับเจ้ามือนะ บางคนเป็นระดับเจ้ามือบางคนเป็นระดับแบบ ปล่อยสินเชื่อเงินกู้บางคนเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำอะไรเกี่ยวกับการเงินแบบกล้าได้กล้าเสียมากๆนะนะคะในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้อืม ต่อมานะคะเป็นไพ่แปดเหรียญ สำหรับไพ่แปดเหรียญนะคะอาจารย์รู้สึกได้ว่าอยู่ในช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะมีชาวราศีมีนในช่วงนี้พยายามที่จะเก็บหอมรอมริบเป็นคนที่ขยันทำงานมากนะคะในช่วงนี้ นะคะคุณเริ่มที่จะมีเงินเก็บแล้วไงในช่วงนี้บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับงานฝีมือ หรือทำงานที่แบบเป็นเจ้านายตัวเองนะชาวราศีมีนส่วนมากแล้วชอบที่จะเป็นเจ้านายตัวเอง นะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้หรือมีการวางแผนที่จะทำธุรกิจของตัวเองหรืออยากจะเป็นเจ้านายของตัวเองนะคะ อืมสามารถที่จะแบบ อยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตนเองนะคะบางคนทำงานประจำก็มีการวางแผนล่วงหน้าว่าจะมีเงินเก็บสักก้อนนึงแล้วก็จะมีธุรกิจเป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้เช่นเดียวกันนะคะบางคนเนี่ยชาวราศีมีนมีฐานเงินเดือน สามหมื่น ถึง หกหมื่น บาท นะสำหรับไพ่หก สำหรับไพ่แปดเหรียญนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Fool สำหรับไพ่ The Fool นะคะนั่นหมายความว่าเป็นไพ่เกี่ยวกับของในเรื่องธาตุธาตุลมนะคะธาตุลมนะเป็น คนที่แบบล่าเริงแจ่มใสมีความเป็นเด็กนะคะอ่าเป็นคนที่ชอบเสี่ยงชอบเดินทางชีพจรลงเท้าอะไรอย่างนี้นะคะมีชาวราศีมีนนั้นมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนด้วยเช่นเดียวกันนะแต่ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของความประมาทในการ ขับขี่ยวดยานพาหนะหรือการเดินอาจจะไปชนอะไรอย่างนี้ได้ง่ายนะระวังในเรื่องของเท้าเป็นพิเศษนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะ บางคนมีไอเดียดีไอเดียบรรเจิดนะแต่ไม่ชอบลงมือทำนะนะคะ มันจะดีกว่านี้ถ้าคุณคิดและคุณแบบลงมือทำด้วยอะไรอย่างนี้เนาะอืม ขาดความรอบคอบไปบ้างบางทีทำงานชาวราศีมีนในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ขาดความรอบคอบนะคะ ติดความรักอิสระมีความเจ้าสำราญนะบางคนออกจาก หน้านี่เด็กมากกว่าอายุอายุเยอะแล้วนะแต่ชาวราศีมีนนั้นเป็นคนที่หน้าเด็ก หรือว่าเป็นคนที่ดูไม่แก่ นะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะต่อมาเป็น King of Cup สำหรับไพ่ King of Cup ก็หมายความว่าชาวราศีมีนในช่วงอนาคตหรือในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ คุณนั้นจะได้พบกับคนที่เหมือนจะเป็น ชายวัยกลางคนนะคะนี่คือผู้หญิงชาวราศีมีนก่อนนะกรณีของผู้หญิงชาวราศีมีนจะได้พบกับชายวัยกลางคน นะคะเขามีความรู้สึกดีๆให้กับชาวราศีมีนนะ นะคะ เขาน่าจะอายุประมาณสามสิบขึ้นไปนะ แล้วเขาน่าจะทำกับข้าวเก่งมากนะผู้ชายคนนี้นะเป็นคนผิวขาว ออกจะ สันทัดนะคะบางคนอาจจะออกไป อวบอวบนิดนึงนะคะสำหรับบุคลิกของเขานั่นเองนะแต่เขามีความรู้สึกดีๆให้กับผู้หญิงชาวราศีมีนมากนะ นะแล้วก็ในกรณีของผู้ชายนะผู้ชายชาวราศีมีนก็จะชอบทำกับข้าว นะคะชอบทำกับข้าวชอบอมีกับข้าวกินกับแฟนหรือว่าอะไรกับครอบครัวนะเป็นคนที่รักครอบครัวนะ สำหรับผู้ชายชาวราศีมีนนั่นเองนะอืม ต่อมานะคะเป็น King of Swords สำหรับไพ่ King of Swords นั้นแทบที่จะตรงกันข้ามกับ King of Cups เลยนะคะ เป็นคนที่จริงจังกับการทำงานมากนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับชาวราศีมีน จริงจังกับการทำงานแล้วก็เป็นคนที่ตรงๆปากกับใจในตรงกัน คิดยังไงก็พูดออกมาอย่างนั้นนะคะบางทีอาจจะทำให้คนที่ฟังนั้นเสียความรู้สึกหรือเสียใจได้ง่ายๆเช่นเดียวกันนะหน้าบางทีอาจจะไม่ค่อยยิ้มอาจจะออกอาการเคร่งขรึมนะ ถ้าใครทำงานเกี่ยวกับอาชีพเป็นทหารหรือว่าตำรวจนะก็จะออกอาการบ้าอำนาจ นะเป็นประมาณว่าบ้าอำนาจได้ง่ายๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะอืม คือมีความมั่นใจในตัวเองในหน้าที่ของการงานของตัวเองมากๆว่าอย่างนั้นเหอะนะคะ ต่อมาอาจารย์จะขอสรุปไพ่นะ สองดาบ The Sun แล้วก็ The Moon นะคะ สำหรับไพ่สองดาบซึ่งขึ้นเป็นไพ่สรุปด้วยนั้นหมายความว่า ในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้หรือในเดือนในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนี้นะคะมันมี การเลือกไม่ได้ของความรัก นะ จะเลือกใครก็เลือกไม่ได้คนหนึ่งก็ใช่คนหนึ่งก็รักนะในกรณีนี้นะถ้าคนรักมาถามว่าให้คุณเลือกเลือกใครก็ได้นะคะที่คุณรักที่จะอยู่ด้วยนี่จริงๆเลือกมาหนึ่งคนนี้เลือกไม่ได้นะ นะคะ อันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นแบบนี้ที่ไม่สามารถที่จะเลือกได้ มันเหมือนมีรักสามเศร้าแล้วก็เลือกไม่ได้นะมันเหมือนโลกสองใบ นะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Sun สำหรับไพ่ The Sun มีความมองโลกในแง่ดีร่าเริงแจ่มใสนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสดีนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับชาวราศีมีนนะคะ รู้สึกว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือว่าเป็นคนที่ผู้คนนั้นรู้จักมากหน้าหลายตานะคะบางคนอาจจะ ทำอาชีพเกี่ยวกับเป็นหมอดูนักทำนายดวงอะไรแบบนี้ด้วยนะ คุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จดีเช่นเดียวกันนะ เพราะว่ามันเป็นไพ่หมอดูนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Moon ไพ่ The Moon แทบที่จะตรงกันข้ามกับไพ่ The Sun นะคะ ไพ่ The Moon นั่นหมายความว่ามีเรื่องปกปิด มีเรื่องที่ไม่กระจ่างแจ้ง ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการคบหาดูใจกับใครก็ตามนะคะ ถ้าเขาปกปิดเรื่องส่วนตัวของเขาเกินไป เขาไม่ยอมเปิดตัวคุณให้กับเพื่อน ให้กับครอบครัวของเขารู้ ก็ขอให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าคุณเป็นคนในความลับของเขาหรือเปล่า เขามีตัวจริงของเขาอยู่แล้วหรือเปล่า ขอให้ระมัดระวังมากๆนะคะในเรื่องนี้ แล้วก็รู้สึกว่าความรักนั้นไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะ มีความลับต่อกันนะ ไม่อยากเปิดเผยความจริงสักเท่าใดนัก โอเค ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกนะคะ ก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบ ก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือน ก็ไม่ต้องเก็บไปใส่ใจก็แล้วกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ Golden Angel ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ จะได้มีกำลังใจต่อไปนะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ